สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาตามแนวทางลาวพัฒนากันต่อนะครับแนวทางของงวดวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ในงวดของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับศุกร์ที่เก้าผลลาวพัฒนาออกไปที่ เจ็ด สาม แปด ห้า หนึ่ง แปด ผลสี่ตัว แปด ห้า หนึ่ง แปด นะครับ เด่นสามตัวนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง มาที่เด่นหนึ่งนะครับ เด่นสามตัวสูตรที่สองเด่น เจ็ด เด่น เจ็ด หก ห้า มาที่เด่นห้านะครับ ก็มาที่ชุดประกบหลักหน่วยสี่งวดติดแล้วนะครับ ก็เดินดีเฉพาะเด่นสามตัวนะครับ ส่วนเด่นสองตัวในงวดนี้พลาดนะครับ ได้มาสองกับสาม เด่นสามก็ยังไม่มานะครับเด่นสามมายากมากนะครับ ก็ทำให้ชุดจับคู่พลาดไปด้วยนะครับ เด่นสอง สาม สี่ รองสี่ก็ยังไม่มานะครับมาที่เด่นห้านะครับ ก็ทำให้ชุดจับคู่พลาดนะครับในงวดของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับแนวทางตัวเลขนะครับ เข้ามาสามงวดติดนะครับในงวดนี้ก็เด่นก็พลาดไปนะครับ ในงวดของวันจันทร์ที่สิบสองนี้นะครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่น เด่นสามตัวเด่นสองตัวนะครับ มาดูที่เลขเด่นในงวดของวันจันทร์นี้กันเลยนะครับ ในงวดของวันจันทร์ที่สิบสองพฤษภาคมนะครับ เด่นสามตัวสูตรแรกนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เด่นสามตัวสูตรแรกเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เด่นสามตัวสูตรที่สองนะครับได้มา สี่ สาม สอง เด่นสามตัวสูตรที่สองนะครับส่วนมากจะเป็นชุดประกบก็เข้ามาเป็นหลักหน่วยสี่งวดติดแล้วนะครับสำหรับเด่นสามตัวสูตรที่สองนะครับ ส่วนสูตรแรกก็มีเป็นหลักสิบสองงวดติดนะครับ ในงวดนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ ในงวดของวันจันทร์ที่สิบสองนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะครับ มาดูเด่นสองตัวนะครับเด่นสองตัว บนล่างในงวดนี้นะครับได้มาแปดกับเก้า เด่นสองตัวบนล่างแปดกับเก้านะครับในงวดของวันจันทร์ที่สิบสองพฤษภาคมนะครับ ก็ขอให้กลับมาเดินดีต่อนะครับสำหรับเด่นสองตัวนะครับ เราจะนำแนวทางเลขเด่นนะครับไปเป็นตัวหลักในการจับคู่นะครับ ไปดูที่ชุดจับคู่กันต่อเลยนะครับ มาดูที่ชุดจับคู่ในชุดแรกนะครับนำมาจากแนวทางเลขเด่นตัวหลักชุดสองตัวนะครับ ในงวดนี้ได้มาเด่นแปดกับเก้านะครับ ส่วนชุดเจาะนะครับ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด เจ็ด แปด แปดนะครับ เจาะไปที่แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เด่นเก้านะครับชุดเต็มมีเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม แนวทางชุดจับคู่ชุดแรกนะครับแนวทางชุดเจาะเลขเด่นนะครับ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามนะครับ เน้นไปที่แปด สอง แปด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สองนะครับ แนวทางในชุดแรก มาดูชุดจับคู่ในชุดที่สองนะครับ ชุดที่สอง หก หก สี่ หก ห้า หก เก้า ได้มาครบแล้วนะครับแนวทางในชุดที่สองนะครับ หก สี่ หก ห้า หก เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้า แล้วก็สามศูนย์นะครับ เน้นไปที่หก สี่ หก เก้า เจ็ด เก้านะครับ ได้มาครบทั้งสองชุดแล้วนะครับสำหรับชุดจับคู่นะครับ แนวทางลาวพัฒนาในงวดของวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ชุดแรกเด่น แปด กับ เก้า เจาะไปที่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เน้นไปที่ แปด สอง แปด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะครับ ส่วนแนวทางในชุดที่สองนะครับเป็นชุดที่คัดมาจากเป็นชุดที่คัดตัวเด่นมาจากหลายๆสูตรคัดมาให้เหลือหกคู่นะครับ ในงวดนี้ หก สี่ หก ห้า หก เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ นะครับ เน้นไปที่ หก สี่ หก เก้า แล้วก็ เจ็ด เก้า นะครับ ได้มาครบทั้งสองชุดแล้วนะครับในงวดนี้ก็ขอให้กลับมาเดินดีนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นและแนวทางในชุดจับคู่นะครับ นำมาวางเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมสองชุดเหมือนเดิมนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ